สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ <coughs>
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศยามเช้า ใส่บาตรเสร็จพาพี่น้องชมทุ่ง มีหลายเจ้าที่ เริ่มเก็บเกี่ยวเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวมะลิเบา ก็ขอสิบห้าแล้วนะฮะอันนี้ก็ น่าจะประมาณอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์หน้านะนะคงจะได้เกี่ยวอันนี้เจ้าของเพิ่งมาฉีดฮอร์โมนถ้าฉีดฮอร์โมนเนี่ยป่านนี้ข้าว สุกเหลืองเสมอกันมาแล้วนะฮะเพราะว่าแกไม่ได้ฉีดมันก็เลยมีข้าวข้าวแก่กับข้าว ที่ <coughs> เพิ่งออกรวง ฟัก ไม่ทันกันนะครับ ถ้าฉีดฮอร์โมนมันจะมีธาตุอาหารต่างๆช่วยให้ทำให้ ข้าวสุกเร็วนะครับข้าวสุกเร็วแล้วก็ ปริมาณธาตุทำให้ เม็ดข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเมื่อมีน้ำเยอะนะฮะอันนี้ก็ ถ้าถ้าไม่ใส่มันก็จะเขียวส่วนที่เขียวก็เขียวอยู่ส่วนที่เหลืองก็เหลืองอยู่มันไม่พร้อมกัน ปีนี้ ลำบากกันทั่วหน้าเพราะว่า น้ำมาหลังไม่เหมือนปีก่อนๆนู่นนะ น้ำมาพร้อมเพรียง อันนี้ก็พาพี่น้องชมทุ่งยามเช้าพระอาทิตย์ทอแสงหกโมงยี่สิบนาที แดดออกจ้าเลยนะครับสำหรับเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับสวัสดีครับ